ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่านดีในตำราเก่าอีกชนิดหนึ่งครับนี่ก็คือ ว่านนิลพัตรเนาะครับก็หลายท่านก็คงสิรู้จักคุ้นเคยชื่อของเพิ่นได้ดีครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับก็ถือว่าเป็นว่านที่มีความนิยมกันมาตั้งแต่โบราณครับ ครับสำหรับว่านนิลพัตรครับหรือว่าบางท่านก็สิเรียกว่าว่านไก่ชนเนาะครับ ในตำราบางเล่มเพิ่นก็สิเปรียบเทียบลักษณะใบของเพิ่นไว้ครับว่ามีลักษณะคล้ายกันกับอุตพิดขนาดเล็กครับแต่ว่าลักษณะใบของเพิ่นก็ถือว่ามีความแตกต่างกันกับอุตพิดครับสำหรับว่านชนิดนี้นะครับ ครับก็ตามที่พี่น้องเห็นครับก็คือลักษณะใบของเพิ่นสีค่อนข้างกลมมนเนาะครับ ปลายใบของเพิ่นสิบ่ค่อยมีลักษณะแหลมออกมาให้เราเห็นครับสิมีลักษณะเป็นรูปไข่หรือว่าในบางใบก็สิมีลักษณะกลมมนครับ ถ้าใบเจริญเติบโตได้เต็มที่ก็สิมีลักษณะรูปไข่ตามที่พี่น้องเห็นครับแต่ว่าถ้าลักษณะใบที่เพิ่นเกิดขึ้นมาใหม่เนาะครับก็สิมีลักษณะกลมมนครับครับนี่ก็คือส่วนด้านหลังใบของเพิ่นครับก็มีลักษณะเกี่ยงมันคล้ายกันครับกับด้านหน้าใบของเพิ่นเนาะครับ ส่วนลักษณะการใบของเพิ่นก็ถือว่ามีความอ่อนยาวครับมีลักษณะอวบน้ำเนาะครับ ครับพี่น้องก็คงเห็นลักษณะ แตกต่างของเพิ่นครับสำหรับใบหว่านตอนที่เพิ่นยังเล็กเนาะครับแล้วก็ตอนใบหว่านของเพิ่นเจริญเติบโตได้เต็มที่ครับสิเห็นว่าช่วง มี ใบขนาดเล็กนี่สิมีลักษณะกลมมนกว่าครับพอใบหว่านของเพิ่นเจริญเติบโตได้เต็มที่ก็สิมีลักษณะเป็นรูปไข่ครับสำหรับ ใบหว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับส่วนลักษณะหัวของเพิ่นครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวผมสิขุดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ครับสำหรับคุณความเชื่อของว่านนิลพัตรครับในตำราเพิ่นก็ได้บันทึกไว้เนาะครับแต่ว่าก็ให้พี่น้องรับชมแล้วก็รับฟังโดยการพิจารณาเอาละครับก็คือเพิ่นได้บันทึกไว้ว่าครับเป็นว่านที่สามารถป้องกันสัตว์อาวุธที่มีคมได้ทั้งปวงครับ โดยการนำเอาหัวว่านมากินครับ หรือสินำเอาหัวว่านมาฝนทาโตครับก็สิเฮ็ดให้เนื้อหนังเฮาซาไปเบิดเนาะครับเฮ็ดให้เกิดพละกำลังแบกหามหรือว่าทำงานอิหยังต่างๆบ่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเนาะครับ หรือว่าสินำเอาหัวว่านครับมาฝนทามือทาเท้าเนาะครับก็สิเฮ็ดให้เวลาชกต่อยครับก็สิเฮ็ดให้คู่ ชกหรือว่าคู่ถูกต่อยตีครับเจ็บปวดไปเองเนาะครับ เฮ็ดให้คู่ศัตรูของเฮาพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิงครับนี่ก็คือในตำราที่เพิ่นบอกไว้เนาะครับ ครับแล้วก็ยังมีเซียนไก่ชนครับในตำราเพิ่นก็ได้บอกไว้เนาะครับว่านำเอาหัวว่านครับนำมาฝนทาแข่งไก่ชนครับเวลาที่ไปแข่งขันกันเนาะครับก็สิเฮ็ดให้แข่ง ของไก่เฮาครับ ตีเจ็บปวดยิ่งกว่าเอาไม้ฟาดครับ ก็คือเปรียบง่ายๆครับ ก็คือเฮ็ดให้แข้งของไก่เฮาครับ มีพละกำลังขึ้นนั่นเองเนาะครับ เฮ็ดให้คู่ศัตรูพ่ายแพ้ไปโดยสิ้นเชิงครับ สำหรับ ความเชื่อของว่านชนิดนี้เนาะครับ ถือว่าเป็นว่านที่เด่นทั้งด้านอยู่ยงครับ สำหรับว่านนิลพัตรเนาะครับ ครับ นี่ก็คือลักษณะหัวของเพิ่นครับ พี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะหัวเพิ่นมีลักษณะหัวกลมใสเนาะครับ สำหรับหัวว่านชนิดนี้ครับ บริเวณหัวของเพิ่นก็สิมีลักษณะกลมมนครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นไหลออกมาเนาะครับ สำหรับการขยายพันธุ์ครับ ก็คือสามารถนำเอาไหลเล็กๆของเพิ่นครับ นำไปขยายพันธุ์ได้ง่ายเนาะครับ สำหรับว่านนิลพัตรครับ ถ้าเวลาที่เฮาปลูกใหม่ๆครับ เพิ่นสิมีเพียงไหลเล็กๆ ตามที่พี่น้องเห็นในขณะนี้เนาะครับ พออายุเพิ่นได้ประมาณพอสมควรครับ เพิ่นจั่งสิเริ่มมีหัวตามที่พี่น้องเห็นในขณะนี้นะครับ นี่ก็คือลักษณะหัวของเพิ่นเนาะครับ กลมเกลี้ยงมันครับ สำหรับหัวว่านชนิดนี้เนาะครับ ก็ถือว่าแยกแยะกับอุตพิดได้ง่ายครับ สำหรับว่านนิลพัตรเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นว่านเก่าที่มีบันทึกไว้ในตำราในยุคต้นๆของไทยเฮาครับ ครับ พี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะทั่วไปของเพิ่นแล้วเนาะครับ สำหรับว่านนิลพัตรครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สำหรับ การชมว่านต่างๆ ก็ให้พี่น้องรับฟังและก็รับชมโดยการพิจารณาครับ ในคุณความเชื่อของเพิ่นแต่ละชนิดเนาะครับ ผมก็เพียงแค่นำมาเสนอให้พี่น้องเบิ่งลักษณะและก็ให้คุณความเชื่อตามตำราที่มีบันทึกไว้ครับ คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ